บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ผนึกกำลังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดแคมเปญข้าวถุงร่วมใจประหยัดทั่วไทยที่บิ๊กซีครั้งที่ สิบแปด สานต่อภารกิจช่วยเกษตรกรไทยทุกภูมิภาค ควบคู่การดูแลค่าครองชีพของประชาชน รวมพันธมิตรข้าวถุงคุณภาพกว่า ยี่สิบ แบรนด์ พร้อมขยายสู่สินค้าบริโภคจำเป็นครบวงจร ตั้งเป้ายอดขายข้าวสารถุงและสินค้าอุปโภคบริโภค เติบโตมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดโปรโมชั่นทั่วประเทศระหว่างวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครอบคลุมทุกสาขาและออนไลน์ ชูความร่วมมือรัฐ เอกชน เสริมเสถียรภาพตลาดข้าว สร้างความมั่นคงเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
ครับในเรื่องของงานข้าวถุงในวันนี้นะครับซึ่งจัดเป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพันธมิตรผู้ประกอบการข้าวถุงนะครับ ยี่สิบ รายนะครับทั่วประเทศนะครับที่ผนึกกำลังกันบวกกับบิ๊กซีแล้วก็บวกผู้ประกอบการสินค้าอุปโภคบริโภคอีก แปด รายนะครับเป็น ยี่สิบแปด ท่านเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับที่จะ ในงานบิ๊กซีข้าวถุงครั้งที่ สิบแปด ในครั้งนี้นะครับเราก็มุ่งเน้นในการนำสินค้าและบริการที่ดีโดยเฉพาะข้าวนะครับมาช่วยให้กับนำสินค้าที่ดีในราคาที่คุ้มค่าให้กับผู้บริโภคและลูกค้าของ บิ๊กซี ด้วยและเป็นการเพิ่มนะครับหวังว่ากระตุ้นนโยบายตามที่ท่านท่านรองอธิบดีได้บอกไว้นะครับในเรื่องของการส่งเสริมนะครับสินค้าเกษตรที่ผลิตโดยสินค้าเกษตรกรของคนไทยโดยเฉพาะข้าวเนี่ยเป็นการกระตุ้นการบริโภคข้าวไปด้วยนะครับ ก็มีการทำโปรโมชั่นทั้งหลายนะครับซื้อครบ สามเก้าเก้า นะครับมีแจกน้ำมันปาล์มหนึ่งลิตรเข้าไปด้วยต้องขอบคุณทางมรกตด้วยครับที่มอบมานะครับก็หวังว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการบริโภคข้าวถุงนะครับให้กับคนไทยได้มากขึ้นนะครับ
ต้องเรียนว่าจริงๆแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ตอบโจทย์ภารกิจของกรมการค้าภายในในหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะครับหน้าที่ของเราเนี่ยคือการยกระดับรายได้ของเกษตรกรในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ดูเรื่องค่าครองชีพประชาชนด้วยครับงานในครั้งนี้ก็ทำให้เกษตรกรสามารถเชื่อมต่อตลาดแพร่ขายสินค้าได้นะครับในขณะเดียวกันประชาชนก็สามารถมาเลือกซื้อสินค้าในราคาพิเศษได้ด้วยนะครับก็ถือว่าตอบทุกโจทย์ครับ
จริงๆก็อย่างที่เรียนไปวันนี้ทางเราเองก็ดำเนินการตามนโยบายของท่านรองอธิบดีนะครับทางกรมค้าภายในนะครับก็เราเริ่มแล้วนะครับแล้วก็ทำดำเนินการตั้งแต่วันที่ห้านะครับแล้วครับก็ไปถึงเดือนเมษายนนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าซื้อครบสามเก้าเก้านะครับแจกน้ำมันด้วยนะครับคนไทยกินข้าวกับน้ำมันเอาไว้ผัดข้าวด้วยน้ำมันนะครับแล้วก็มรกตนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังได้สามารถจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับไม่เป็นปลากระป๋องนะครับหรือสินค้าต่างๆที่ทานกับข้าวได้เป็นอย่างดีด้วยและมีมาม่าก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ได้พบได้กับบิ๊กซีทั่วประเทศทุกสาขาครับในครั้งนี้นะครับ
ก็ต้องต้องเรียนว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับแล้วก็ข้าวปีนี้น่าจะ ไม่กระจุกตัวน่าจะกระจายตัวนะครับซึ่งทางกรมการค้าภายในเนี่ยเราก็มีวางมาตรการรองรับไว้แล้วนะครับที่จะหากจะมีการข้าวออกมาเยอะเราก็มีมาตรการไปไปดูดซับนะครับซึ่งหนึ่งในแนวทางก็คือความร่วมมือกับพันธมิตรดีๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
บิ๊กซีเนี่ยมาช่วยกระจายสินค้าทำให้เกษตรกรสามารถขายข้าวได้ในราคาที่ดีด้วยนะครับผม คิดว่าตรงนี้ตอบโจทย์แล้วคิดว่าเรื่องราคาไม่ใช่ประเด็นที่น่ากังวลในปีนี้ครับ
ครับ ได้ครับและขอบคุณตามที่ท่านรองได้บอกไว้ก็บิ๊กซีก็มีภารกิจหนึ่งคือนอกจากในเรื่องกระตุ้นการบริโภคข้าวในประเทศแล้วเราเองมีสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลาวที่ฮ่องกงนะครับเราก็จะมุ่งเน้นในการนำสินค้าของข้าวไทยและก็สินค้าของไทยเนี่ยไปในตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ